ไล่พี่ตาแล้ว นี่เป็นโจรสลัดเลยนะคะพ่อเสือ ไปแล้วอู้ไปเล่นเพเป็นเอา เป็นเหตุอีหยังนั่นเอาเอาควันตกแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ ไล่พี่ตาแล้ว เป็นไรอุ้ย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  เอาเอา โอ้ยสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ คึกแล้วครับคึกแล้วได้ดิโอ้เบาลูกเบาเบา ลบลบก่อนลบก่อนเท่าลบก่อน เฮ้ยเอาเอา ตามแม่เจี๊ยบแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวสิแล้วว่าพี่ดิวมันนี่ โอ้ยอย่ามาเจ็บโอ้ยโดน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 
โอ้ย ก็ได้แล้ววิ่งมาใส่อีกแล้วอ่ะ เก็บง่าย
เออเอาโอ้ยดูดูค่ะ เขาทำความสะอาดมิ่งกวนนะคะแม่แม่ดู ช้างน้อยตีดาช้างน้อยก่อนนะ คึกแห้งคึกแห้งค่ะไปแล้วนะไปแล้วนะ โอ้ยเสียงเสียงไป โอ้ยเสียงไปแม่โอ้ยไปแล้ว ก็ปวด
ไป
ไอ้สาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปอีกแล้วนะพี่ดิว อุ้ย อารมณ์เป็นยังไงนี่คะ ตอนนี้มิ่งตกมันนะคะแม่แม่คะ มิ่งแม่แม่ดูค่ะ ตอนนี้มิ่งตกมันนะคะ
จะจะไว้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเพิ่นเอาเพิ่นถอยถอยถอยไปทางพุ่น
ตีตูดไล่เปาๆ ไปแล้วไปแล้วเปา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยตำไม่ตำไม่โอ้ยดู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  โอ้ย ดูอาการช้างช้างน้อยตกมันตกมันนะคะแม่แม่ดู ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปไป
โอ้บ่เสร็จง่ายดอกพี่ดูว่า
ไป เอาเอาไป ดูค่ะเพราะพี่ดิวกำลังจะเก็บ เอ่อ
เก็บแล้วมิ่งกับมาซาอีก
มิ่งกับมาใส่อีก ไปแล้วมันนะ
เรียนมาทันเลย
ดู
ตาดูดิไปกินเลย
ปุ่นนะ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  อืม พ่อปอกขัดใจผมเลยนี่พ่อปอกว่าให้ผมแลนเหล่นเลยนี่
เอาฝากก่อน
โอ้โหสองนาทีแล้วจะสามนาทีแล้วนะคะสามนาทีแล้วค่ะแม่แม่ดูมาอีกแล้วค่ะแม่แม่คะ
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
เฮ้ย
ไปเลย
แม่แม่คะ
ยิงไปเลยยิง
สวยแม่เจ็บน้องแม่แม่แม่ ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย ช้างน้อยตกมัน
โอ้ย เมย์เมย์เมย์ มาพี่
เป็นจังเด็กอาการคึกคึกคักคึกแน่แท้หัวหน้า
โอ้ยโอ้ย ครับนั่งลงเออ
ดูพี่ดิวจะเสร็จไหม ไปซอยพี่ดิวเก็บแม่มิ่ง ไปแล้วไปแล้วไปไปใส่นั่นเอาไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
ไปถอยไป ไป
ถอยมาอย่าไปเล่นอ้อยเพื่อนมาพี่มาพี่
ไปถอยไป ถอยไปเออ อี ไปเอาเอา ไปเถอะไปเถอะ
อื
เพื่อนนะ
ม
เอาเอา เมื่อย
พี่ดิวสิแล้วง่ายป่ะเอาอีกผู้หนึ่งไปทางไหนล่ะ อีกผู้หนึ่งไปทางไหนล่ะแล่นหนีมิ่งไปทางไหนเรา ไปเก็บใส่กันทำไมสิบ่แล้วง่ายได้น่ะ
ไปเก็บซาวิดีโอแม่มีไปเก็บซาวิดีโอเร็ว มีไปเก็บซาวิดีโอไหมไปเก็บซาวิดีโอ
ไปไปเก็บช่วยพี่ดิวไปเลยเร็ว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 
มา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  มาดู
เมื่อกี้กับปวนไปแล้วกวนพี่ดิวไปแล้ว
เมื่อย โอ้ เมื่อยแห้ง มาลง ไปถอยไปถอยไปถอยไป ถอย
ไปซอยพี่ดิวเลยแล้ว
ถอย ดู มิ่งย่านวะระวังด้วยนะ ไปแล้ว
ดูพี่นาโนมานะคะแม่แม่
เกียงไหนมามิ่งบอก ฟอร์มบวกมิ่งบอก ฟอร์มบวก
ดูดูอาการ ดูอาการนะคะแม่แม่
อู้ไม่หลุดไหม
โอ้ มาแล้วมาแล้วพี่บัวบานตัวนี่ พี่บัวบานตัวนี่
บ่ย่านเลย
โอ้พี่บัวบาน พี่นาโนเดินออกหน้าเลยนะคะ ปาด
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอา จนจนสลัดมาแต่ทางใดนะ จนสลัด
เออใช่เนาะใช่เนาะ
ไปบัวไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป
เอาเอาเอา
เฮ็ดอีหลีเฮ็ดอีเหลนนั่นตาแม่
ไปไปเห็นอย่างว่าถือสอบบ่
แม่งขี่สร้างอีกแล้ว
โอ้แม่
โอ้
เรียบร้อย
งจ้างก่อน
<laughs> ได้เป็นโจรสลัดเลยนะคะพ่อเสือ
ไปเร็ววันนี้
ไปแล้วอู้ไปเล่นไปน้ำแน่ครับพี่บัว
เอา เป็นไงเดี๋ยววันนี้
มา
อุ้ย
มาดิ
เอาเลยดิงานนี้
โตแล้วอ่ะ
เนาะ
ตั้งแต่เกิด
คือบัวจับคมคืนเด้อเรียบร้อย
เอา
เอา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 พี่บัวจะทำอะไรน้อง พี่บัวจะทำอะไรน้องนั่น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ถอย เนี่ยเนี่ย
ลบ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 เอาลบ
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยยังหวังเลย
ยานบอกพี่บัว
เฮ้ยวิ่ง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 
เอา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 มิ่งเป็นไม่ยิ่งเอาผู้ชาย มิ่งเป็นผู้ชายนะครับ โอ้โหดูดูค่ะ
เอา
เสร็จแท้ๆมิ่งออกมาออกมาเร็วๆเฮา ออกมาออกมา
พันแล้ว
โอ้ย คึกมากอะบอแมนผมมาได้เป็นผู้หญิงเด้ครับ
โอ้
โอ้มันขึ้นใหญ่เหรอมันใหญ่ทำโน่เลย้
โอ
เท่าโนแล้วดูแล้ว เนาะ
เอาเอาเอาพี่บัวกับพี่ย่ามานี่เอา
เอา
เอาเอา
เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังนั่นเอาเอาควันตกซะเนาะ ไปลบมิ่งลบเอาลบลบไปแล้ว เอ
จำไว้เด้อจำไว้เด้อ
อ วัดใจวัดใจวิ่งวัดใจเลย
ก็ว่าแม่บ่ห้อง
เอาใจเย็น
บ่จ้ะ
ใจเย็นอุ้ย
กลับบ้านเออ มาหาบัวเสียตัว
ไป พี่บัวกลับบ้านแล้วนะพี่บัวเดินเล่น
ง่าง่าเลยพี่ดอ
โบแน่ใจครับ ยังไม่ต้องรู้เลย เอา เดี๋ยววะ
พี่บัวเดินเล่นนะคะ
ไปเข้าถอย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 อู้นักเลงแห้งวะ นักเลงนั่นนั่นนั่นไม่ได้
เฮ้ยดูค่ะดูค่ะ
ดักหน้าบ้านอย่างเดียวสั่ง
เดี๋ยวจะเสียตัวให้พี่บัวได้
เออพี่บัวนี่ว่าได้เลยพี่บัวนี่เห็นเด็กๆว่าได้เลย
ไปตามไปอีกนั่น
ไปไปไป
ไปตามอีกแล้วพุ่นไหนแล้ว
ไปไปทำความสะอาดไป
ไปตามอีกแล้ว
ไปพี่ไปทำความสะอาด
อันคุณแม่หรือคุณพ่อ
ไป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 ทำความสะอาดไป
เดินป่วนหน้าบ้านเนี่ยค่ะ รอดักนะคะ
พูดหมีพี่ดิวเอิญไปซอยทำความสะอาด
นะ สิตามสิตาม
เออ
ผมสิตามไปครับ
ไม่ซอยไปทำอื่นทำความสะอาดก่อน
เกือบแล้วมิ่งเกือบเสียตัวให้พี่บัวแล้ว โอ้โห
อย่าเสียตัว
ย
ไปนี่ให้เหรอจำจะจำจะจำจะไปแล้ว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 ไปได้ละ
จะแอบไปทางไหน
มาพี่มาพี่เวียนมาเวียนมา ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ
เจนิง
ไปแล้วไปแล้ว